เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนโหลดเกม Apex Legends Mobile นะครับ ก็วันนี้นะครับมีข่าวดีมาฝากด้วยนะครับ ก็คือ Apex Legends Mobile นะครับ เปิดให้ลงทะเบียนในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ไปลงทะเบียนกันได้นะครับ มีของรางวัลพิเศษแจกอยู่ด้วยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับก็คือสอนโหลด Apex Legends Mobile นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นก่อนนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้ VPN นะครับแอป VPN ที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็นแอปตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ต้องมีนะครับก็คืออีเมลนะครับ อีเมลสำรองที่ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ในที่นี้ก็คือไม่ได้เพิ่งสมัครแบบ สมัครนานแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้เชื่อมกับอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เชื่อมกับเกม เชื่อมเฟซสมัครเฟซอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือไม่ได้เชื่อมพวกนี้นะครับ ก็ถึงจะใช้ได้นะครับ ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ อันหนึ่งโอเค ก็อย่างแรกนะครับ ให้เราโหลดแอป VPN อันนี้นะครับ จาก Play Store นะครับ ชื่อก็ตามนี้เลยครับ VPN แล้วก็จุดแล้วก็ LAT นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวนะ พอเข้ามามันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราเลื่อนหานะครับ มาเลเซียหรือสิงคโปร์ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นมาเลเซียนะครับ ก็อันนี้นะฮะ ก็เจอแล้วก็กดเข้าไปครับแล้วมันจะมีโฆษณาให้เราดูนะครับ แล้วก็ดูไปก่อนนะครับ โฆษณา ดูแล้วก็กด หลังจากนั้นนะครับ จะมีให้เลือกนะครับ เลือกอันไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะต้องดูโฆษณาอีกรอบนะครับ ก็รอไปครับ แล้วก็กดข้าม โอเค พอมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เรากดคำว่า connect เลยนะครับ connect นะครับ ก็รอมันไปครับ นี่ครับ พอมันขึ้นเสร็จ ขึ้นเชื่อมต่อเสร็จแล้วมันจะมีให้โหวตก็เราก็กดออกครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store เอ้ยไม่ใช่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ Play Store ค้างนะครับ แล้วกดข้อมูลแอป แล้วกดล้าง cache นะครับ ล้าง cache ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็กดเข้าครับ กดเข้าแล้วก็ให้เราเปลี่ยนเป็นอีเมลสำรองนะครับ ผมมีอยู่นะ โอเค ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในอีเมลสำรองแล้วนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ไปเลยครับ Apex Legends นะครับ นี่นะฮะมันจะขึ้นมาบนสุดเลยนะครับ แต่ว่าผมติดตั้งไว้แล้วนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่โหลดก็โหลดเลยครับ มันมีผิดพลาด พอโหลดนะครับ ก็เวลาเล่นนะครับ ลืมนะครับ ลืมบอกนะฮะ ก็คือในตอนที่เราโหลดเนี่ยเราสามารถปิด VPN ได้นะครับ เพื่อให้มันโหลดเร็วขึ้นนะ แต่ว่าตอนที่เราจะเล่นอ่ะ ผมต้องเปิด VPN ทิ้งไว้ตลอดนะครับ คือผมแนะนำเป็นมาเลเซียนี่แหละนะ เพราะว่าคนใช้น้อยนะครับ มันค่อนข้างที่จะเสถียรกว่านะครับ หรือบางคนอาจจะแบบสิงคโปร์ก็ได้นะครับ ตามใจนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้าจะเล่นคือต้องเปิด VPN ตลอดเลยนะครับอาจจะกินแบตนิดนึงครับ แต่ว่าก็ตัวเกมก็สนุกดีครับ ก็อยากให้ลองไปเล่นกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกมมาเปิดในประเทศไทยเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับสนุกกับ Apex Legends Mobile นะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ